อ่ะ มาต่อกันนะครับ ขึ้นเขาช่องตะโกนะครับเห็นรถจอดนิ่งนะครับออกซ้ายไปออกขวาไป ออกขวาขวา ตามดูไป ไปเลย น่าจะมีรถมีปัญหานะครับรถจอดนิ่งแล้วนะครับ เราเราขอดูก่อนนะครับ คันนี้ทำไมจอดอย่างนี้ล่ะครับ เดี๋ยวเบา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 อย่าแซงนะครับอย่าแซงอย่าแซง อย่าแซงนะครับอย่าแซง รถคันนี้น่าจะมีปัญหา อย่าเพิ่งแซงครับ จอดจอด เบาเบาเบา อ้าวผมเห็นจอด ไปเลยไปเลยไปเลย มีรถวิ่งสวนลงมานะครับ มีรถวิ่งสวนลงมาไปเลย มีแต่รถใหญ่ทั้งนั้น ขยับตามมาครับขยับตามมา สถานการณ์เขาช่องตะโกนะครับกลางเขาช่องตะโกนะครับโค้งพังกำไรนะครับ ตอนนี้เราไม่เปิดช่อง พิเศษนะครับช่องทางพิเศษนะครับ ปล่อยให้ตามกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีรถวิ่งสวนลงมานะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับ อุบัติเหตุหรือเปล่าครับ รถขึ้นเขาไม่ไหวหรือเปล่าครับ วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับ รถลากอ่ะช่างก่อน ตำรวจเฉย เฮ้ยทำไมเป็นยังไง ใช่ปะ
หมุนรอบมันเลยนะ สายพาน
เหม็นคาร์ดนะครับ คาร์ดไหม ครับพี่น้องก็ต้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับตะโก News นะครับ จะอัปเดตข่าวสารนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับเขาช่องตะโกนะครับ โอ้ยติดคันเดียว นะครับรถติดรถหนักคันเดียวนะครับ ไม่มีเหตุนะครับไม่มีเหตุนะครับแต่ ติดรถหนักนะครับรถหนักขึ้นเขานะครับ ค่อนข้างช้านะครับ ค่อนข้างช้า เราก็ไม่สามารถแซงได้นะครับ เป็นไรหรือเปล่า ดูดิ เป็นไรหรือเปล่า เป็นไรไหม ข้างบนโล่งนะครับติดรถหนักนะครับ ด้านบนโล่งนะครับด้านบนโล่ง